สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมโซดอนหันเดอะซีรี่ย์ หลังจากที่หายไปหลายมื้อนะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปไสครับผมมันบ่มีอีหยังที่ถ่ายก็เลยบ่ได้ถ่ายลงครับผม ไปครับผมมื้อนี้เราสิพาไปเบิ่ง หิมะ ยังอะหิมะแรกปลายปี 2020 พี่น้องไปครับผมกำลัง หัวกระตกพี่น้อง ก็เลยสิออกมาถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างนอกไปครับผมโอ้ พี่น้องมันตกตื่นออกมาเห็นขาวๆโอ้ดีใจบัดพี่น้อง เลยพาว่าสิพาพี่น้องออกมาหาเบิ่งตัวนี้ ขาวหมดแล้ว แต่มันกำลังละลายละลายเร็วครับพี่น้องหิมะอ๋อหิมะแรก ไป ดูหิมะกัน พี่น้องขาวไปหมด พี่น้อง พาไปเบิ่งนกเป็ดพี่น้อง นกเป็ดบักหลายเลย พู้นน่ะ ไปแล้วครับผม หม่องเขาเจ้ามาตกปลา หม่องเขามาตกปลาแต่ก่อนนะพี่น้อง โอ้ พู้นน่ะ นกเป็ดไหม โอ้ เป็นร้อยพี่น้อง น้ำทันได้เป็นน้ำแข็งครับผม น้ำทันได้เป็นน้ำแข็ง มาดู มาดู เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง หนาว แม่นบ่พี่น้อง เริ่มสิเป็นน้ำแข็งแล้วครับผม เย็นคัก เย็นคัก มื้อนี้ -7 องศาพี่น้อง นะ คืนนี้ -7 องศา โอ้ย หนาวคัก เย็นคักครับผม แล้วผมบรรยากาศเกาหลี หิมะแรก บ่แม่นหิมะแรกเลย หิมะแรกของปลายปี 2020 จักสิลงยังพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ไปไสครับผม เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็เลยไม่มีอะไรจะลง มื้อนี้พอดีหิมะตกก็เลยพาพี่น้องมาถ่ายเบิ่ง มื้อเช้าผมออกมากำลังสิตกพี่น้อง ผมออกมาบ่ทันแล้ว เช้าตกก่อน จะเห็นหิมะ บ่เห็นตอนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนมันตกก็คือฝนนะครับผม คือฝนตกลงมานี่แหละ ขาวงาม แต่เย็นมาก เย็นมากพี่น้อง ไม่ต้องห่วง ไปครับผม เดี๋ยวพาขี่ไปเบิ่งบรรยากาศอีกจักหน่อย เป็นยังไงครับผมเป็นยังไงบรรยากาศ หิมะตกครับผมหนาวหนาวหนาวเดี๋ยวผมจะจับหิมะไม่มึง ตอนนี้อยู่ในรถด้วยพี่น้อง นี่ก็เป็นน้ำแข็งครับผมน้ำแข็งนี่แหละน้ำแข็ง ปั่น ลืม เข้าไปหาซื้อเฮโรบอยก่อนพี่น้องคลิปหน้า เดี๋ยวมันตกกันไรกันพี่น้องซื้อเฮโรบอยไว้ใส่เฮา นี่ครับผม หิมะหิมะ อุ้ย หนาวครับผมหนาวหนาวไปครับผม เดี๋ยวแต่มีอะไรดีๆเฮาสิไทยเบิ่งนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณทุกซับทุกไลค์คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ